ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 164 กัมมทายาทะ หรือกัมมทายาท แปลว่าทายาทแห่งกรรม ชมรมบ้านธรรมะมสพ คำว่ากัมมะ ทายาทะ เป็นคำภาษาบาลีโดยตรง มาจากสองคำรวมกันคือคำว่ากัมมะ หมายถึงกรรม แปลว่าเจตนาที่เป็นอกุศล กับที่เป็นกุศล กับคำว่าทายาทหมายถึงผู้รับเอาหรือผู้ถือเอา รวมกันเป็น กัมมทายาท แปลว่าทายาทแห่งกรรม กล่าวคือเป็นผู้รับผลของกรรมที่ตนเองได้กระทำไปแล้ว ตามข้อความจากมโนรถปูรณี อรรถกถาพระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาตฐานสูตรว่า บทว่าตัสสะทายาโทภวิสสามิ แปลว่าเราเป็นทายาทของกรรมนั้น อธิบายว่าเราจะเป็นผู้รับผลที่กรรมนั้นให้ กรรมคือการกระทำ เมื่อกล่าวโดยสภาพธรรมะแล้วได้แก่เจตนา เมื่อกรรมได้กระทำสำเร็จแล้วย่อมรอส่งผลเมื่อได้โอกาส กรรมเป็นนามธรรมไม่ปรากฏให้เห็นเป็นรูปร่างได้ ในอดีตชาติอันยาวนานที่ผ่านมาอย่างนับไม่ถ้วน รวมถึงชาติปัจจุบันนี้ด้วย เราได้กระทำทั้งกรรมดีและกรรมชั่วไว้มาก กรรมที่กระทำไปแล้วจึงมีมากมายทีเดียว ตามการสะสมของแต่ละบุคคล แต่กรรมใดจะให้ผลเมื่อไหร่ เราไม่สามารถจะรู้ได้ จึงกล่าวตามพระธรรมได้ว่า กรรมเป็นธรรมชาติที่ปกปิด ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือขณะที่เห็นเป็นผลของกรรมแน่นอน แต่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเป็นผลของกรรมอะไรในชาติไหน หรือแม้แต่ขณะต่อไปจะเห็นอะไร ก็ไม่สามารถจะรู้ได้อีกเช่นเดียวกัน กรรมจึงเป็นสภาพที่ปกปิดอย่างนี้ การที่กรรมใดจะให้ผลนั้นจึงไม่อาจเลือกได้ ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น ระหว่างกรรมดีกับกรรมชั่วนั้นมีความแตกต่างกันไม่ปะปนกันเป็นคนละส่วนกัน ที่สำคัญผลของกรรมทั้งสองประเภทนี้ก็ต่างกันด้วยให้ผลไม่เหมือนกัน กล่าวคือกรรมดีเป็นเหตุให้เกิดในสุคติภูมิ ให้ผลที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ แต่กรรมชั่วย่อมทำให้ไปเกิดในอบายภูมิ นำมาซึ่งความทุกข์ความเดือดร้อนมากมาย บุคคลผู้ที่ได้ศึกษาพระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ย่อมจะเป็นผู้มีความเข้าใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบุคคลแต่ละคน หรือแม้กระทั่งเกิดกับตัวเราเอง ไม่ว่าดีหรือร้ายน่าปรารถนาหรือไม่น่าปรารถนาก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็น เพราะกรรม ที่เคยได้กระทำมาแล้วทั้งนั้น ไม่มีใครทำให้เลย ดังนั้น ถ้าไม่มีเหตุคือกรรมที่ได้กระทำมาแล้วผล ที่จะเกิดย่อมมีไม่ได้ แต่เพราะมีเหตุคือกรรมที่ได้กระทำแล้ว เมื่อได้โอกาสที่กรรมจะให้ผล ผลจึงเกิดขึ้น เมื่อมีความเข้าใจอย่างนี้ก็จะทำให้หวั่นไหวต่อเหตุการณ์ต่างๆน้อยลง รวมไปถึงจะไม่โทษคนอื่นด้วย ดังนั้นจึงพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงได้ว่า ถ้าไม่มีเหตุคือกรรมที่ได้กระทำแล้ว สิ่งนั้นสิ่งนี้ก็จะเกิดกับเราไม่ได้หรือจะเกิดกับใครก็ไม่ได้ ซึ่งแต่ละคนก็เป็นแต่ละหนึ่งไม่ปะปนกัน ยกตัวอย่างเวลาที่เราอ่านหนังสือพิมพ์หรือดูข่าว เราก็จะพบเห็นความทุกข์ของหลายบุคคลแต่ละชีวิต ประสบอุบัติเหตุบ้างถูกลอบปองร้ายบ้างเป็นต้น ถ้าไม่มีเหตุที่จะทำให้เกิดอย่างนั้น เหตุการณ์อย่างนั้นก็เกิดไม่ได้ ประการที่สำคัญเราจะไปให้กรรมกับคนอื่นหรือให้ผลกับคนอื่นก็ไม่ได้ คนอื่นจะให้กรรมกับเราหรือให้ผลกับเราก็ไม่ได้ ทุกอย่างที่ได้เกิดขึ้นกับแต่ละบุคคล ก็เพราะเหตุที่ได้กระทำมาแล้วทั้งนั้น ซึ่งจะต้องไม่ลืมว่า ทำกรรมใดไว้ดีหรือชั่ว เมื่อถึงกาลเวลาที่กรรมจะให้ผล ผลก็ต้องเกิดขึ้นเป็นไป ใครๆก็ยับยั้งไว้ไม่ได้ เป็นทายาทแห่งกรรมอย่างแน่นอน คือเป็นผู้ที่จะได้รับผลของกรรมที่ตนเองได้กระทำไว้แล้ว ดังนั้นเมื่อจะสะสมกรรมที่จะทำให้เกิดผลในภายหน้า ก็พึงกระทำกรรมอันงามคือความดีเท่านั้น สิ่งที่ไม่ดีไม่เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนแก่บุคคลอื่นไม่ควรที่จะสะสมให้มีมากขึ้น เพราะเหตุว่าสิ่งที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายทั้งในโลกนี้และ ในโลกหน้านั้น ก็คือกุศลธรรมความดีทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือปัญญา ซึ่งเป็นความเข้าใจถูกเห็นถูกในลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริง แล้วปัญญาจะมาจากไหน ก็ต้องมาจากการได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ด้วยความละเอียดรอบคอบ ไม่ประมาทในพระธรรมแต่ละคำที่พระองค์ทรงแสดง อันเกิดจากพระปัญญาตรัสรู้ของพระองค์ ที่ควรค่าแก่การฟังการศึกษาเป็นอย่างยิ่ง จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ กัมมทายาทะหรือกัมมทายาท หมายถึงทายาทแห่งกรรม ชมรมบ้านธรรมะมสพ.สมาชิกเลขที่867วันพฤหัสบดีที่5 ตุลาคม 2566